ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ มีใครคิดไหม เมียไปรับร่าง ร้องไห้ขอโทษขอโทษ ส่วนผัวน่ะ ให้สัมภาษณ์ออกข่าว แต่หน้าตาช้ำๆเขียวๆ เอ หรือโดนเมียตบ แล้วทำไมหน้า ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า หลอนยาลงแดง หยอกหยอกคนต่อมานะครับบอกว่า โดนอนม.ซ้อมเปล่า คนต่อมานะครับบอกว่า น่าคิดมากมาย คนต่อมานะครับบอกว่า หรืออุ้มน้องไปตัดหญ้าด้วย น้องเผลอหลับ เลยปิดแอร์ ทิ้งให้น้องหลับ พอน้องตื่นขึ้นมา น้องเลยเล่นกุญแจรถ ตามภาษาเด็กน่ะ เลยทำให้แอร์ดับ ประตูล็อก น้องเลยโดนขัง ในรถแบบขาดอากาศหายใจ มันน่าคิดนะ พี่สาวน่ะ คือกุญแจ ว่าใครอุ้มน้องไป คิดประติดประต่อสิ มันเป็นเรื่องราวได้ อันนี้น่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้คิดที่จะว่าร้ายใคร แค่คิดว่าทางนี้น่ะ ก็น่าจะเป็นไปได้ ต้องให้ตำรวจพิจารณาเอาละ คนธรรมานะครับบอกว่า แต่เราน่ะโดนพ่อเด็กซ้อม แน่นอนนะ ทำลูกเขาตายแบบไม่ได้ตั้งใจ คนธรรมานะครับบอกว่า ไอ้สอทอ เป้าตาก็ช้ำนะ คนธรรมานะครับบอกว่า พี่สาวรู้แต่บอกไม่พูดดีกว่า หมายความว่าทำไมตำรวจไม่เค้นเนาะ คนธรรมานะครับบอกว่า พี่ว่าตำรวจเค้นนะ แต่ว่าได้ความจริงหรือ คนธรรมานะครับบอกว่าน่าคิด คนธรรมานะครับบอกว่า เพราะแม่สอนเอาไว้น่ะ ให้เด็กโกหก คนธรรมานะครับบอกว่าเลวด้วยใจจริง คนธรรมานะครับบอกว่า มันเป็นสันดานตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ คนธรรมานะครับบอกว่า และจะทำยังไงดี ตำรวจก็เงียบเกิน คิดไปเหมือนจะจุกๆนะ พวกเราน่ะทำอะไรก็ไม่ได้ คนธรรมานะครับบอกว่า น่าคิดนะ คนธรรมานะครับบอกว่า โดนด้ามปืนตบหรือเปล่า คนธรรมานะครับบอกว่า เปล่า เมียตบเด้อ น้องชมพู่น่ะ ถีบหน้าเอาละว่า คนธรรมานะครับบอกว่า หรือสู้ที่ถ้ำน้ำรอด ที่พานคล้ายฝันว่าต่อสู้กันกับเจ้าหน้าที่ ตื่นเช้ามาเจ็บจริง ตำรวจก็มาหาพอดี คนธรรมานะครับบอกว่า น่าจะมีปัญหากันนะ แต่บังเอิญเงินอำนาจสามารถปกปิดได้ทุกอย่างนะคนธรรมานะครับบอกว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น 3-4 ปียังช้ำอยู่หลา แต่นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้น่ะ แค่ 5-6 เดือน ทำไมหน้าเนียนกิ๊กเลย คนธรรมานะครับบอกว่า หรือโดนบันทาผู้ใด เคยได้ยินนะต่อพูดว่า ขอเพียงให้แม่เข้าใจ เหตุการณ์ตาย นักข่าวไม่สนใจหรือไม่อาจรู้ได้ หรือไรประมาณนั้นน่ะ เท่าที่จำได้ ผิดถูกต้องขออภัย คนธรรมานะครับบอกว่า ใช่นั่งฟังข่าวอยู่ แต่จำประโยคไม่ได้ คนต่อมานะครับบอกว่าจริงของคุณนะคะคนต่อมานะครับบอกว่าปลอมๆทั้งหมดน่ะเดี๋ยวแม่ฟ้องหมดเลยนะ อัมรินทร์คนแรกน่ะอีแม่เงินเยอะนะตามฟ้องทั้งในและต่างประเทศน่ะใครแชร์ใครโพสต์อ้ออย่าลืมฟ้องบักตอนะ นำเด้อมันเป็นคนถ่ายคลิปน่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันวิเคราะห์ไว้นะครับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณสำหรับเจ้าของโพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ก่อนอื่นต้องขออภัยคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะคิดว่าต้องโดนทัวร์ลงแน่ๆแต่ต้องลองเสี่ยงโพสต์ดูนะคะ คือเราเข้าใจ FC ลุงพลทุกๆคนนะคะว่ารักลุงพลแต่ว่ารักได้แต่เราไม่สมควรไปหวงเขาจากดูหลายๆโพสต์หลายๆคอมเมนต์ทั้งในโพสต์และใน YouTube เราว่า FC ลุงพลน่ะหวงลุงพลจนคิดว่าลุงป้าน่าจะอึดอัดอยู่เหมือนกันขนาดเราอ่านน่ะยังอึดอัดเลยคือว่าผู้หญิงน่ะไม่ว่าหน้าไหนเข้าใกล้ลุงจะโดนว่าหมดน่ะล่าสุดผู้หญิงที่วัดเมื่อวานน่ะ ว่าแกมือไม้เป็นปลาหมึก ปากว่ามือถึง จนป้าแต๋นน่ะได้ออกมาอธิบายเองว่า เขารู้จักกันมานานแล้วเขาเป็นคนดีรวมไปถึงลุงควรหันไปทางนั้นลุงควรใส่ชุดนี้ลุงควรทำแบบนี้ ป้าควรทำแบบนั้น ถ้าคุณน่ะ FC หวงลุงป้ามากเกินไป อีกหน่อยน่ะคนที่อยู่รอบข้างลุงพลจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะกลัวโดนตำหนิขอโทษจริงๆที่อาจจะพูดไม่ถูกใจหลายๆท่าน แค่เพียงอยากบอกว่าห่วงได้แต่อย่าหวงเลย ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้ช่วยกันวิเคราะห์ไว้นะครับ คนแรกบอกว่า เห็นด้วยค่ะ รักเป็นห่วงแต่พองามค่ะ ลุงแกน่ะนิสัยดีคงไม่นอกใจป้าแต๋นหรอกค่ะ FC ทุกคนอย่าคิดมากไปเลยนะคะคนต่อมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะตัวป้าแต๋นน่ะแกเองยังปล่อยสบายๆลุงแกทำผิดครั้งหนึ่งแกคงไม่คิดทำผิดกับป้าแต๋นอีกเราไว้ใจเขาเช่น หวงมากๆคนรอบข้างจะหนีหมดนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าเรารักลุงพลป้าแต๋นค่ะคนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะแต่ถ้าลุงเขาจะนอกลู่นอกทางน่ะเราเองก็ไม่มีสิทธิ์เพราะเราไม่ใช่เมียเขาคนต่อมานะครับบอกว่าจริงครับผมเห็นด้วยชอบลุงป้าแบบมีสติ คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะควรดูแกอยู่ห่างๆและปล่อยให้แกเป็นตัวของตัวเองค่ะคนต่อมานะครับบอกว่า ดีมากเลยครับ ที่โพสต์เตือนสติกลุ่ม FC รักลุงพลป้าแตนแบบมีสติ ในกลุ่มนี้น่ะมีพวกแฝงเข้ามาอยู่คอยปั่นให้กลุ่มนี้แตกแยกโจมตีป้า ถอนป้าจำลองตอนนี้น่ะลามมาย่าน้องอาชิ มันไม่เป็นผลดีกับป้าและลุงคนมานะครับบอกว่าจริงค่ะบางทีเราก็คิดว่าเขารักลุงกันแบบไหนน่ะเหมือนจะให้คนออกห่างลุงป้าไปทุกทีทุกทีจากคนเคยสนุกร่าเริงบางคนถึงกับหงอยไปเลยค่ะคนมานะครับบอกว่า เห็นด้วยค่ะสนใจแต่เรื่องใครทำน้องเท่านั้นน่ะอยากได้ตัวคนทำผิดมาลงโทษมากกว่าคนมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ เราก็อยากรู้ว่าใครทำน้องส่วนผลงานของแกน่ะอันไหนเราชอบก็ชื่นชมผลงานไปค่ะแต่ไม่ควรหวงจน เกินขอบเขตนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาวิเคราะห์นะครับและฝากถึง FC ลุงพลทุกท่านเลยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณสำหรับผู้โพสต์นะครับและผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ เราเข้ามาในกลุ่มนี้เพราะคดี ต้องการรู้ว่าใครทำร้ายน้องชมพู่ใครจะรักใครใครจะเชียร์ใครหรือใครจะเกลียดใคร ต่างคนต่างจิตใจ เราเข้าใจดีแต่การที่เราจ้องจับผิด และประกอบกับว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงกรณีเรื่องของตากับยายซึ่งเราไม่รู้ความจริงเลยนะว่าแกทำอะไรอยู่ก็ตีความไปต่างๆนานาถ้าสิ่งที่คนส่วนหนึ่งคิดและเอาแกมาด่าว่าติเตียนการสนุกปากถ้าไม่ใช่เรื่องจริงมันก็บาปนะคะที่ไปใส่ร้ายแก กรณีนี้น่ะไม่เกี่ยวกับคดีด้วยบางคนก็ด่าแกซะเกินไปทั้งๆที่ไม่รู้ความจริงส่วนตัวเราคิดว่าตากับยายคงไม่คิดเอาเงินทำบุญมาเก็บเป็นเงินส่วนตัวหรอกค่ะ ดูหลายๆมุมนะ ดูหลายๆคลิปนะคะ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่า ทำอะไรถ้าโปร่งใส คนก็ไม่คิดเยอะ จะทำหลบๆทำไมล่ะถ้าเป็นเงินทำบุญจากกล่องหน้าบ้านใส่พานถวายเหมือนชาวบ้านเขาสิคนธรรมานะครับบอกว่า และต้องแจ้งยอดด้วยจ้าผู้คนจะได้ อนุโมทนาบุญด้วยคนธรรมานะครับบอกว่า ไม่รู้หรอกค่ะแต่ที่แน่ๆน่ะไม่เข้าข้างลุงพลป้าแตนไม่เป็นกลางแน่นอน คนธรรมานะครับบอกว่า อันนั้นน่ะก็ขึ้นอยู่ที่ความคิดเธอนะคะส่วนตัวเราชื่นชอบในผลงานของลุงพลป้าแต๋นนะคะแต่กรณีนี้น่ะกรณีตากับยายเราไม่จับผิดค่ะเราดูหลายๆมุมและในความคิดเห็นส่วนตัวเราว่าตากับยายเขาไม่ทำแบบที่คนอื่นเขาคิดหรอกค่ะเราคิดตามคดีนะและไม่ได้เข้ามาเพื่อด่าใครคนต่อมานะครับบอกว่าขอให้จริงค่ะแต่ภาพที่เอาซองกฐินใส่กระเป๋าถือของยายสคเห็นเห็นหมายความว่าไงคนต่อมานะครับบอกว่าไปดูวิดีโอก่อนป่ะแล้วค่อยมาลงโพสต์คนต่อมานะครับบอกว่าใครอยากอยู่ฝ่ายไหนก็แยกๆกันอยู่เมื่อเห็นต่างก็ควรอยู่กันคนละเพจคนละมุมคนต่อมานะครับบอกว่า คือ ทำไมในเพจต้องโพสต์แขวะกันเองล่ะ แต่ละคนน่ะน่าจะเข้าใจอยู่นะเข้าเพจมาเพื่อต้องการติดตามคดี เผือกเรื่องคดีอัดอั้นไม่ชอบกันก็แค่เม้นเตือนๆกันไป หรือไม่ก็เลื่อนผ่านอึดอัดไประบายเฟซส่วนตัวบ้างก็ได้ ไม่ใช่ติงใครเหมือนกันและไม่ได้จะอวยแอดคนธรรมานะครับบอกว่า แสดงว่าไม่ได้ฟังคลิปที่หมอปลาปล่อยให้ฟังไปฟังดีๆนะจ๊ะแล้วจะเข้าใจในสิ่งที่เห็นคนธรรมานะครับบอกว่าตุงขนาดนั้นน่ะคงไม่ใช่ซองเปล่ามั้งครับคนธรรมานะครับบอกว่า ถ้าแกสองคน ทุจริตเงินวัดจริงน่ะก็ตายไปเป็นเปรตเลยนะ และแปลกใจเงินกฐินใช้กล่องบริจาคยอดเงิน ไม่บอกให้ใครรู้แล้วทำไมแกสองคนต้องมายักยอกเงินในวัด ทั้งที่กล่องเงินบริจาคอยู่บ้านแก แกสองคนน่ะฉกเอาที่บ้านแกจะฉลาดกว่าไหมที่จะฉกในวัด คนเต็มศาลาวัดหรือว่าเป็นเงินส่วนตัวของป้าแต๋นลุงพลใส่ซองแบ่งจากรายได้ ของแกสองคนให้พ่อแม่ป้าแต๋นหรือเปล่า เราคนนอกไม่รู้ความจริงนะคะ นี่ก็ไม่ได้เข้าข้างฝั่งตายายหรือสวตค่ะเพียงแต่สงสัยจะขโมยทำไมต้องมาขโมยในที่มีคนมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้แสดงความคิดเห็นกันไว้นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์รายนี้นะครับและผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยครับ